ไม่ใช่ศัตรูของผู้เล่นใหม่เลย อืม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 แย่แล้วกูเก่งตายแน่ลาก่อน
บองบองบอง
กู ลาก่อน
บอง ตายเหรอ
เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีมันหนีมันหนีเพราะมันใกล้ตายแล้วช่วยด้วย
ไล่ครับไล่ครับแหม
คุณระวังนะในน้ำมีจระเข้กูดมากูถอย
โอ้กอดกอดกอด โอ้ตาย
หาสิงโต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
KGTH
เย้ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นั่นเอง เนื่องจากมีการแจกฟรีที่ Steam มานะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เล่นกันนะ ก็
โอ้ยนกนกนก
สำหรับภาพนะคะ
บวกครับ
เอาดิ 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 เอาดิ
โอ้โหหนีว่ะ
เออสำหรับสำหรับภาพนะคะ ก็จะแบบ ภาพอาจจะสีจ้าๆแบบไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทางทางเราแบบปรับให้มันแสงมัน ชัดขึ้นอ่ะ แบบเวลามันมืดๆจะได้คนดูจะได้มองเห็นนะ อันนี้ปรับเพื่อคนดูนะ เพราะตอนแรกมันสวยกว่านี้เยอะเลย แต่ว่าปรับอันนี้เพื่อคนดูให้มันแบบมองเห็น
ไม่งั้นมืดตื้อแน่นอน
เออไม่งั้นมันจะมืดเวลาปรับเงาอ่ะ ฉะนั้นก็เลยขอแบบขอเป็นภาพอย่างนี้แล้วกันนะ จะได้เห็นนะคนดู
ฟาร์มกับฟาร์มฟาร์ม
ก็สำหรับเสียงก็ขออภัยด้วยนะคะแบบไปผ่าฟันคุดมาแล้วมันไหมที่เย็บหมอมันหมอเย็บผิดหรือเย็บอะไรก็ไม่รู้ไม่มั่นใจเหมือนกันไปเย็บติดไว้กับกระพุ้งแก้มก็เลยเสียงไม่ชัดก็ขออภัยเรื่องนี้ด้วยนะคะ อ๋อทีนี้เราก็ฟาร์มกันก่อน
รอก่อนเถอะเต่าเตรียมตัวโดน
อย่ากูเต่าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ผู้เล่นใหม่จะไป โจมตีมันนะ อย่างน้อยต้องมีไดโนเสาร์เลี้ยงแล้ว
โอ้ไปกดอะไรผิดไปเนี่ย
ถ้าต่อยไม้แค่นี้ทำไมเลือดมัน เออ level up แล้ว รู้ป่ะกู <laughs> เกม ARK นะ จุดสำคัญเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วกว่าไดโนเสาร์เว้ย เราแค่ วิ่งเร็วกับเพื่อนเราก็พอแล้ว
เยี่ยมไปเลย
เอ้ยกูเหมือนมีพาราซอที่มันเป็นแบบไซเบอร์เลย
นั่นสิ
ใช่ไหมเห็นป่ะข้างหน้า
ได้เวลาบวก
แต่ภาพมันแตกมากเลยผมได้แทชอย่างเยอะแต่ไม้อย่างเออต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้ ได้ไปปรับเวอร์มานิดนึงก็คือไม่ใช่ original นะไอพวกของที่ได้ อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าทางเราปรับมาให้มันเล่นง่ายขึ้น
ไม่งั้นน่าจะไม่งั้นน่าจะตุยเย่กัน
นะเนื่องจากไม่เคยเล่นเกมแนว
เฮ้ยโดโด้เพียบเลย ในเวลาฮีโร่
เหลือไว้ให้ด้วยดี อยู่ไหนยังหาไม่เจออะ ไหนคุณแนะนำแหล่งทำบะเอ้ยคุณแย่แล้วคุณตัวเล็กเพียบเลยคุณถ้าเราไปจิ้มมันทีนึงนะมันจะมากันเป็นฝูงเลยคุณเราต้องเตรียมอาวุธไว้ก่อนแล้วคุณรีบคราฟอาวุธเลย
ออกมีประมาณแปดร้อยล้านอัน
พร้อมขนาดนั้นเชียว
ใส่ชุดไว้ก่อนแล้วกันไม่รู้ช่วยป้องกันหรือเปล่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่น
อ่านแป๊บ อ้อมี Armor นี่หว่าต้องใส่แล้วแหละ ของพอป่ะวะไม่มีหนังโอเคดังนั้นต้องไปบวกกับมันก่อนถึงจะได้
กุด ไปเอาตัวกีกี้มาก่อนกุดไอตัวเล็กอะกุดอยู่ไหนกุดมาพร้อมกันเร็วกุด
แต่เวลาบวก
ไปแล้วจัดการตัวกีกี้กันก่อนเอ้ยมันมาแล้วอุ้ยเออเอ้ย
มันคือแผนให้กระดูสู้ไปก่อนแล้วกูก็หนี
เออ อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปซ้ำศพนะเอาไอตัวกีกี้ให้หมดก่อนแล้วกุดเต็มเลยตัวกีกี้อือ
มาดิมาดิอันนี้
ตัวกีกี้อย่าเพิ่งไปซ้ำศพใช้ขวานเอามันจะได้เยอะกว่า
ไม่ทันละมือไวไปหน่อย โดโด
ตัวกีกี้หมดแล้วเหรอ
โดโด
อย่าเพิ่งซ้ำศพนะกูใช้ขวานขุดอะได้ดีกว่า
โด โดโด
ตัวกีกี้หายไปไหนหมดแล้ว
เอาขวานฟาดแม่งเลยแล้วกันง่ายดี
กูถ้ากูเก็บศพตัวกีกี้ไปหมดแล้วเหรอ
เออเผื่อแทงไม่เรียบร้อย
หมดเลยอ่ะไม่เหลือไอ้เก่งเลยอ่ะ ยังไม่มีเนื้อเลยเนี่ย โดโด แสงจ้ามาก
โอ้น้ำหนักตัวไม่ไหวแล้ว
ผมมองอะไรไม่เห็นเลยกูแสงมันจ้าเกินไป โดโดเวลยี่สิบเจ็ดเลยอะทำไมโดโดเวลเยอะจังเวลเยอะคนอีก
ช้ามาก
สวัสดีปาร์ตี้โดโด ได้เค้กเค้กก็ไปทำอะไรได้กิน
โอเค ต้องยำมือบอลลืมไป
กุดแย่ละกุด เก่งเจอไอตัวพ่นพิษอะ
เก็บเรื่องไปก่อนแล้วกัน
กุดตัวพ่นพิษอยู่หน้าเรา
ไหนเอ่ย
ทำไม เลือดเก่งน้อยเหรอเกิดอะไรขึ้นเห็นปะ
อ๋อเห็นแล้วได้เวลาฮีโร่
เอ้ยเราต้องจับเรากูด
เฮ้ยยังไม่ได้ครับกระบอง
ไม่ใช่ยังไม่ได้คำว่าเหมือนกันถอยก่อนกูถอยถอยถอย
มัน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 ไม่เห็นยังไม่เห็น
มันยังไม่เห็นนะ
กระบอง
มันยังไม่เปิดแอนแกมเนาะ
เป็นแกม
ของยังไม่เปิดเลยที่โกง
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายเพนก่อนเพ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 นมันมาใกล้ๆแล้ว
ทำไมมันหายไป นั่นจะเก่งช่วยสนับสนุนโดยใช้
Fiber มันพอฮะ
ใช้หมัดแล้วกันนะกูดเก่งจะใช้หมัด
กันหนึ่งเดี๋ยวมา
อ่ะมันวิ่งหนีอ่ะ
ยังไม่มีกระบองเลย
ถ้างั้นเก่งหาวิธีเพิ่มเวลตัวเอง
รู้สึกคนที่ห้าจะไม่ใช่กูนะ
คนเวลน้อยดันห้าวเป็นคนแปลกเนาะเอ๊ะเขาบอกว่าให้เอาขวานตีหินปะ เดี๋ยวจะได้หิน
มันจะได้ได้เยอะกว่ามันไม่รู้เหมือนกันว่าไหนมันได้เยอะกว่า
ทำไมถึงใช้ทำไมถึงใช้ขวานขุดหินแล้วใช้ pickaxe ขุดต้นไม้วะ
ไม่รู้
เป็นเกมบ้าเลยวะ
คนงงงวยเลย
เฮ้ยกูเดี๋ยวตกใจหมด
ได้เวลาฮีโร่
เดี๋ยวดิ
สองอันแล้วกัน
เดี๋ยวดิ แป๊บนึงเดินไปเก็บไปแล้วกัน ที่เก็บของจะเต็มแล้วนี่หว่าแมวละแต่วิ่งไม่ได้ เราต้องวิ่งเร็วกว่าเพื่อน อะไรเนี่ย นี่อะไร
แบบหนึ่งนะ
ทรี ทรี ไหนไงเห็นน้ำพุ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปชาร์จมันเลยไหม
ใจเย็นดิ
มันหายไปไหนแล้วอ่ะ รู้สึกภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
โอเคสล็อตข้างล่างเขาใหญ่ขึ้นหน่อยมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ ไปได้เวลาบวก
ไอ้กุดเก็บศพมันด้วยดิ <laughs> ฆ่าอย่างเดียวเลย เออเออ กุดเดี๋ยวเก่งล่อนะแล้วคุณไปบ้องมันเร็วๆเลยนะโอเคนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อืมอืม
ตัดมันก็ดีนะ
อืมกุดไปบ้องมันเร็วบ้องบ้องมันหนีแล้วมันหนีแล้วกุดเอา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 
ไว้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 
พอพอพอโอเคโอเคพอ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 
โอ้โอ
อะไร อะไร
โอ้โอ
โอ้โอ้คือ
คู่อริทีเล็ก
โอ้ยอย่าอย่าไปยุ่งกับมัน
ได้เวลาฮีโร่
อย่าไปยุ่งกับมันกุดอย่ามันโหดมาก ยังจำได้ว่าเก่งตีมันด้วยหมัดเปล่านานมากกว่ามันจะตาย
เฮ้ยไหนๆอันนี้มันก็ได้แค่เคลียร์อยู่แล้วมันก็ ตี
กูดเก่งอยากได้สัตว์เลี้ยงมากนะ อันนั้นสัตว์เลี้ยงกูดป่ะที่มันวิ่งตามกูดอยู่ใช่
ไอ้สามเขาไง
แต่เย็นกูดมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่เราควรจะไปยุ่งตั้งแต่แรก
โบล่าเหวี่ยงมันไม่ได้อะ
ไม่ได้กูดมันอึดมันอึดอึดมาก
แต่มันน่าจะอึดไปป่ะ ก็ข้ามไปก่อน ฝากไว้ก่อนเถอะ
เจอโดโดอีกแล้วอ่ะกูทำไงกับมันดี
ข่าดิครับเราอะไร ฝั่งนี้มีอะไรไม่เอ่ย
กินตูดนั่นแน่ ฮัลโหล
โอ้โอตัวอะไรในน้ำอีกแล้วเนี่ย
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย
อย่าไปยุ่งกับมันเลยอย่าไปยุ่งกับมัน เดินไปอีกไหมแล้วเราจะสร้างบ้านตรงไหนเราควรมีที่พักพิงด้วยนะ
ไม่มีอะไรบวกหน่อยวะเดี๋ยวจัง
เดินตรงไปเรื่อยๆมันจะเจอหนองน้ำป่ะแล้วจะเจองูป่ะถ้าจะไม่ผิด คุณอยู่ไหนอะเราเดินไปด้วยกันดีกว่าไหมเรารู้สึกจะแยกกันตลอดเลยนะ
อ๋อเนี่ยกระโดด
คุณอยู่ไหนอะ
ตามอยู่
ไหน
ร้อนว่ะ
นี่ไงมายืนตรงนี้ก็ยังไม่หายร้อนหรอ พูดเฉยๆร้อนนี่หมายถึงโน้ตบุ๊กพวกเรา
ไม่ไม่ไม่ในเกม
โน้ตบุ๊กพวกเราก็ร้อนนะ
ไปไหนอะ
คุณอยู่ไหนอะ
เล่นวิ่งเลยจับว่าไงในเวิร์เดินวนไปข้างหลังทำไมเนี่ย
ไหนอะคุณ
ไม่เห็นจริงๆ
อ๋อ
เอ้ามันไม่มีชื่อขึ้นเหรอของเก่งอะ
ไม่มี
ของคุณมี
ปฏิเดนเสาร์
โอ้โหกูเป็นคนที่คนที่จะไม่ไม่ควรจะมีนะและเก่งเป็นคนที่ควรจะมีเพราะเก่งตาถั่ว
ระวังเจองูนะเก่งถือไม้แหลมไว้ดีกว่าใช้ไม้บอกไม่น่ามีเอ้ยสเตโกอย่าบิ้วมัน
งูมันจับได้ปะวะ
ดุอยู่นะ
ตามมาทันไหมเนี่ยเร็วอยู่ได้อยู่ ไม่มีเลยเลย ไม่มาไม่ใช่เลย
มีเต่าอ่ะกู
เอ้ยเต่าในเวลาฮีโร่
เฮ้ยอย่ากูเต่าระวังมันตายนะตัวกูแต่เต่ามันอึดอ่ะ ตีแรงด้วย
ทำอะไรดีเลย
เราต้องเดินไปเรื่อยๆก่อนเราเราต้องหาที่สร้างบ้าน
เอ้ย อาหารอาหาร
ไหน
วิ่งเยอะจัดเริ่มหิวแล้วครับพี่น้อง
แย่แล้ว <laughs> สังเกตเหมือนกัน แย่แล้วเรียกเบอร์รี่เราไปทำหาที่พักแรมแล้วก็ทำกับข้าวกิน
เออกินเบอร์รี่ได้นี่หว่า ลองท้องไปก่อนแล้วกัน
กินเยอะเกินไปจะขี้แตก ไม่ทันแล้วกินไปสี่สิบแปด
กู กูไปไปกระตากเลย
เฮ้ยนี่มันหนองน้ำ ตัวอะไรก็ไม่รู้ผุบผุบโผล่กบอ่ะ
ได้เวลาฮีโร่
คุณอย่าไปยุ่งกับกบเห็นได้ข่าวแบบซ้อมศึกษามาเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับสิ่งมีชีวิตที่มันดูเหมือนเป็นสัตว์ขึ้นบกครึ่งน้ำเกมนี้มันโหดมาก ตอนนี้มัน prop
กินเบอร์รี่ไปเป็นกระแตกเลยจริงๆมันเนี่ยหลอดอาหารไม่ขึ้นเลยเหรอ
ฮัลโหล
เอ้ยแต่เบอร์รี่ปกติมันก็ไม่ค่อยอิ่มหรือเปล่า ไปไหนแล้วเนี่ยเดินเร็วเหลือเกิน
ฮัลโหลตัวอะไรกูยังเจอตัวที่มันเอาหัวทิ่มปะ
ไม่เก่งลงไปทางไหนเนี่ย
กูยังเจอหัวล้าน ยังเจอไดโนเสาร์หัวล้าน
หัวโมงนะไปเลย
หัวล้าน
จับ
อันนี้อะไรกูดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่
เดินไปไหนได้เร็วชิบเป่งตามไม่ทัน
อันนี้ตัวอะไรนี่แน่ฟาดแม่งเลยดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ขอฟาดแล้วกันวิ่งอย่างเร็ว วิ่งอย่างเร็วเลยกู ช่วยด้วยกูช่วยจับหน่อยวิ่งอย่างเร็วเลยไม่ใช่ไม่ใช่หัวโมง
อะไรอ่ะ หัวมงนะ ไม่ไม่จับขามันก่อนนะ
เออเก่งในโบราณนี่นะ ฉลาดจริงๆเลยตัวฉัน ไม่กูต้องช่วยกูมันไม่เป็นกูแล้วบอกมันแล้ว
แป๊บนึงดิ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผิดตัว
ได้มองเทพอยู่มองเลยตัวนี้
เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยชิบหายโดนตีเหรอ ตัวใครตัวมันละจ้า ตัวใครตัวมันละจ้า
อย่างนี้แล้ว
ตัวกระลุวิ่งเร็วจังวะ
นี่ โอ้แย่แล้วมันตามเก่งมาติดๆเลย
เดี๋ยวก็ซัดแม่งเลยนี่ ไม่ใช่
มันตามมาอยู่วะ
ไปแล้ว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 
มันไม่ตามแล้วหรอ มันยังตาม
ตามไม่ใช่
มันยังตามมาอยู่แต่มันตามมาไม่ทันเฉยๆ
เฮ้ยตามอยู่ครับ นี่ครับรออะไรครับ
เฮ้ย raptor มัน raptor ต้องสู้แล้ว ไม่ใช่ศัตรูของผู้เล่นใหม่เลย อืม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 แย่แล้วกูเก่งตายแน่ลาก่อน
บองบองบอง
กู ลาก่อน
บอง ตายเหรอ
เฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีมันหนีมันหนีไปมันใกล้ตายแล้วช่วยด้วย
ไล่ครับไล่ครับ
คุณระวังนะในน้ำมีจระเข้กูนะกูถอย
โอ้กอดกอดกอด โอ้ตาย
ชิบหายแล้วหากิ่งเตอร์ โอ้ my god วิ่งไม่ได้ด้วยอ่ะ
โอเคไปด้วยกันเลย
โหดเย
ตอนเดินมาร่อบแรกไม่เห็นมีจระเข้เลยนี่หว่าตอนมาเดินแบบเล่นๆ
สภาพ
มองเข่งเลยจ้ะ
กลับไปเอาของกันกุน
เอาเหรอ
เอาดิจะทิ้งเหรอ ไดโนเสาร์กูก็อยู่นั่นไม่ใช่เหรอไดโนเสาร์กูตายแล้ว
ปล่อยดีครับรอเลย จะไปเอาลงไปในน้ำเนี่ยนะจะรอด
รอดแหละเอ้ย ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะตามมาถึงนี่เลยหรือตัวใหม่
ลงไปแล้ว
เอ้ยคุณมันขโมยอะไรไปก็ไม่รู้อ่ะคุณ ตัวอะไรวะ
เอ้า มันมายุ่งอะไรกับกูเนี่ย
อ๋อสรุปแล้วอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้ <laughs> ต่อยมันสลบแล้ว ไม่รู้ว่าตัวอะไรจะต่อยมันสลบไปแล้ว
กินเลยวะ
น่าจะเป็นตัวขโมยไหมตัวนี้ขโมยไข่เนี่ย ยังอยู่ตรงจุดเริ่มต้นเลย
อ๋อกินได้เฉพาะตอนตื่นงั้นตายซะ
อ้าวกูเก่งกดไม่ได้มันคือตัวอันเทมของกูอย่างเงี้ย ใช่ปะ
ใช่แหละใช่
มันกดเลยตูตู
ไอตัวนี้จริงมันจับได้นะแต่มันต้องจับตอนมันตื่นอยู่แล้วนั้นมันตายแล้ว สอยแม่งเลย
ไม่รู้ว่าเก่งต่อยมันจนมันตายหา
ไหนวะชุดไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม่งเอ้ยเซ็งเป็ด
นั่นดีตายแบบเรียบร้อย
แม่งโดนเยี่ยมสองครั้งที่ม่องเท่งเลย
กูอยู่ไหนเฮ้ยพาราโซ
ไปทางอื่นดีกว่านะไปทางภูเขาอะไรหน่อยดีกว่าทางป่านั้นไม่น่าจะ work นะ
อยากจะบอกว่าพาราซอมัน bug กว่ากูสิ่งที่เกิดขึ้นคือเก่งต่อยมันรู้เรื่องเฮ้ยทำไมเก่งต่อยมันแล้วเรื่องเก่งจะหมดแทนน่ะ
ตัวมันแข็ง
ขอบคุณมากพาราซอที่ bug ให้เราแต่เก่งจะตายหาแล้วเนี่ย
จับได้อะ
กำลังจับอยู่อยู่ แต่มันไม่ขึ้นค่าทีมเนี่ยมันกินอะไรเบอร์รี่ปะ
เบอร์รี่เฮ้ยได้ตัวดีก็นี่
เออขึ้นขึ้นละขึ้นละ สภาพเก่งคือเก่งต่อยมันใช่ปะเลือดเก่งลดอย่างเดียวเลย
แต่มันทำไมมันสลบไวจังวะ
นั่นสิ อ๋อมันมันอยู่อัดตรงนี้มันมันบั๊ก โชคดีที่มันบั๊ก ถ้ามันไม่บั๊กก็คือมันคงหนีไปนานแล้วอ่ะโชคดีที่เจอพาราโซบั๊ก เก่งจะกลับไปเอาของยังไงดีอ่ะคุณ
ปล่อยจอยกับของแหละ ไปไปก็อาจจะได้ตายชีวิตสองดูทรงแล้ว
เราต้องไปเตรียมให้พร้อมก่อนแม่ พูดกิ่งรู้สึกกำลังจะตายเพราะว่ากิ่งเก็บของแค่ต่อยต้นไม้เก่งก็รู้สึกจะตายแล้วอ่ะ พูดจริงนะ นี่เราตายเร็วขนาดนี้เลยเหรอเราเล่นมากี่นาทีเองเนี่ยเมื่อกี้ ตายคู่เลยนะ
ตายโคตรไวเลย
เราตายกันเร็วขนาดนั้นเลย
แต่เกาะนี้มันก็ไม่ค่อยมีตัวอะไร
เกาะเกิดเริ่มนะ
ก็เลยแบบมี มีไปแค่ไอตัวพ่นพิษแค่ตัวเดียวโอ้โหแล้วเจอจระเข้สองสามตัวเมื่อกี้
ได้พาราซอพาราซอขี่ได้กี่คน
น่าจะคนเดียวนะ
คนเดียวอ่ะทำไมตัวเล็กอย่างวะตัวใหญ่เบ้อเลยนะ
ส่วนใหญ่น่าจะคนเดียวหมดแหละ
แต่ตัวใหญ่อะคน <laughs> คนแย่เผื่อไปต่อยโดนตอนไหนก็ไม่รู้ คุณไปทำอะไรกันเลย อ๋อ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 
ตัวอะไรวะตรงนั้นล็อบสเตอร์เหรอ
มันยืนขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่ ไอตัวที่กูเห็นในน้ำแน่เลย ในเวลาบวก
เอ้ยคุณอย่าหาเรื่อง เดี๋ยวนะกูดเก่งต้อง ที่ขับพาราที่ขี่พาราซอนี่มันขับยาก
อาจจะไม่ยากอะลอง search ดู
พาราโซ
ไม่มีหนักวะ
เออต้องมีหนังแปดสิบเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษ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  ตามมานี่เร็ว มันไม่ตามอ่ะกูดมันดื้ออ่ะ คุณมันดื้ออ่ะ เดี๋ยวมันบั๊กวะมันก็เลยติดอยู่ตรงนี้ตลอดไป เอาเป็นว่าอยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน
ไปหาบวกสักตัวหนึ่งแล้วกันโบล่าก็ไม่มีไม่มีหนัง โดโด้
กูจะไปจับสัตว์เหรอ
ไม่จับข่าเอาหนัง
กู กูเห็นหน้าจอเก่งวะเห็นตัวที่เดินอยู่วะเก่งว่ามันอันตรายแน่เลย
กูเจออะไรตัวที่อยู่ในน้ำอ่ะที่กูเก่งบอกจะไปบวกเฮ้ยนี่ตัวอะไรวะ
เฮ้ยมันตามมาแล้ว อันตรายแน่เลยกูอย่าไปยุ่งกับมันเลยกูนะ เราถอยดีกว่า เราสร้างป้อมแถวๆเนี้ยแหละที่ที่อยู่เราปิ้งปิ้งเนื้อปิ้งอะไรกันก่อนนะ
เฮ้ยแม่งหนีอ่ะ อะไรวะ บวกเต่าแม่งเลยแล้วกัน
กูอย่านะเต่าไม่ใช่มันสิ่งมีชีวิตที่ผู้เล่นใหม่คุณ
ไม่มีหนังไง
เมื่อกี้อะไรพุ่งขึ้นมา เก่งอยากได้ไม้อ่ะพอแต่พอเก่งต่อยต้นไม้ปุ๊บเก่งรู้สึกเหมือนเก่งกำลังจะตาย
ช่วยกันแทงเต่าหน่อยดิเอาตายแล้วไม่ต้องแล้ว
ฆ่าเต่าได้เหรอ ได้ไงวะ
แต่ก็เจ็บอยู่แล้วแหละ ได้หนักแล้ว
ฆ่าเต่าได้ไงวะ ฆ่าเต่าได้เหรอ
ได้ดิก็ตาย
โซโล่เลยเหรอ
ตายไปแล้วอ่ะ
ทำไมเก่งยังอ่ะ
ไป
เฮ้ย
เมื่อเมื่อกี้หนีไปไหน
ตัวอะไร
ไม่รู้
อ๋อไอตัวนี้มันวิ่งอย่างเดียว
มี หนีอีกแล้ว อะไรวะ
ไม่มีเหล็กด้วยว่ะ
มันได้มานิดหนึ่ง
เฮ้ยกูเจอตัวพิษอีกแล้วกู
โชคดีนะ
แต่กูไม่เอา
อยู่ไหนก็เถอะนั่นแหละ อยู่กันคนละซี่กันเลย
มาดิตัวพิษก็มามือเปล่าเนี่ยแหละ one man standing อืมมามามา
จะจับพักตายจะไม่ค้ากระบองแล้วปะเท้า
มา มา วิ่งไม่ได้ด้วยนะกู
ต้องไปช่วยไหมเนี่ย
อืมอ่ะสลบไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยกูจะโดนตัวขโมยของ พี่บ้าดิ
ตึงเหมือนกันนี่หว่าเรามาช่วยละ อะไรไม่พอวะ ต้องครับ
งั้นกลิ่นถลกเนื้อไอ้ตัวนี้ไปเลยแล้วกัน กูทำไมกินไต่ไดโนเสาร์แล้วกินจะตายเองอ่ะ
อ่อนพวกเรามันอ่อนแอเกินไปไหม
เดี๋ยวน้องปรับอะไรที่มันไม่สมดุลแน่ๆเลยกูเก่งกำลังจะตายเพราะเก่งแค่ต่อยไดโนเสาร์ มันไม่ได้ตีเก่งกลับเลยนะสักแอะเดียวอ่ะแต่เก่งจะตายเพราะตัวเองตีมัน ชื่ออะไรดีสตูปิด
คุณน่าจะต้องปราบโดล่าก่อนวะไม่น่าเลย อ๋อเรียบร้อยพลสอตาย
พลสอใคร อ๋อ
ไม่รู้
กูล่ามันได้เหรอ <laughs> มันเร็วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็วิ่งกลับมาทางกูเฉยเลยแล้วกูก็ฆ่าแม่ง
อะไรอยู่ดีๆมันก็งงเองนี่เหรอ แล้วกินจะเอาหนังมาจากไหนวะเนี่ย กูได้หนังจากเต่าไหม อยากทำที่ขี่จัง จะมีบ่องแล้วนะกู เอ้าพอจะสออย่างบ้านอีกแล้วเป็นไรวะ
ติดแล้วมั้งน่ะ
ติดต้นไม้ทำไมมันโง่อย่างเงี้ย ทำไมมันโง่อย่างเงี้ยพาราซอ ตัวมันใหญ่เหรอคิดว่ามันเยอะเหรอหรือไง มันติดอยู่ข้างในต้นไม้เลยวะกู
จับหรือฆ่าดีว่าเต่า จับแล้วกันโอเวลสิบสามเลย
อุ้ยโทษโทษ แล้วฉันจะทำไงกับมันดี
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตีแรงจังอะ โอ้ตาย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  โอเคลาก่อนจีจี้บ๊ายบาย จะโดนเต่าฆ่าตายช่วยด้วย
ไหน คุณอยู่ในน้ำเหรอ
ว่ายหนีมันมาอยู่อ่ะ
คุณอยู่ไหนอ่ะ
มันน่าจะเจ็บอยู่นะ
ไหนอะกู
ตายแน่เลย
โอ้แย่ละมาแล้ว
ช่วยด้วย
คุณจะเอาบ้องเหรอโอ้ผิด โอ้ยแย่แล้วไดโนเสาร์เก็บไปกัดทำให้พลาสติกยังไงนะกูดู
อันนั้นของเก่งเหรอ เออเดี๋ยวเราสองเก่งแทงไปก่อนแล้วกัน ตัวอยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะเอากูจะเอามันเอ้ยแย่แล้วตัวเจียว
ตัวเจมั้ง
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งแล้วใช่ปะ
เอาไม่กินเหรอเบอร์รี่เหรอ
มันนิ่งแล้วใช่ปะ มันยังมีชีวิตอยู่ใช่ปะ
ยังอยู่เฮ้ยไอตัวเล็กกินอยู่ปะเนี่ย เออหนึ่งละ
นิ่งแล้วใช่ไหม
โอ้เกือบ
พูดเก่งจะตายอ่ะมันจะตายเพราะหิว
เกือบตาย
กินเบอร์รี่ไปสักร้อย
สร้างแคมป์ก่อนดีกว่าเบอร์รี่เป็นอาหารที่ห่วยแตกมากเลย
เออใช่เราสร้างแคมป์กันเถอะ กินเบอร์รี่ไปสักร้อยเม็ดแล้วก็คลี่เต้
ขี้เกียจ ข่าวหนักดีกว่า
มาช่วยกันลุมปะกูกูจะฆ่ามันได้จริงเหรอ
ตายละเฮ้ย
ฆ่ามันได้ด้วย ยอดแค่ไหนวะ
ไหนตัวไหนอุ้ยน้ำหนักเยอะเหลือเกิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย พอเราต่อตรงมุมอีกฝั่งหนึ่งของเกาะอะฝั่ง ขวาเวลาจากจุดเกิดอะ
เฮ้ยเต่าแป๊บนึงขอของไปฝากกระเต่าก่อน
อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้าม โอเคโอเค
ไม่ไหวแล้วน้ำหนัก อืดมาก
ถ้างั้นเก่งเริ่มโจมตีเลยแล้วกันไหนๆมันก็ติดพาราซอลตัวเองแหละ พาราซอลขึ้นมาขึ้นมาแล้วไอตัวเตี้ยของเก่งหายไปไหนแล้ววะ เตี้ยไม่อยู่อ่ะกู เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวมายุ่งอย่าไม่รู้ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุดบอกให้หยุดบอกให้หยุดบอกให้หยุด
จะทำอะไรก็ฆ่ามันอ่ะ
บอกให้หยุด ฆ่ามันเอามัน
เอ้ยหรือจับมันดีวะ
จัดมันลูกแม่
จับมันไหมพาสซีฟดิ เอาในของเก่งดีวะ
เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ อ่ะกูเกมเผลอเปิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะกูปิดตรงไหนนะเกมเผลอปิด ยู ไอ อ่ะ
ไปกันใหญ่เลย
เฮ้ยทำไมวะ ทำไมเก่งเดินแบบปกติไม่ได้ มันเป็นไรมันเลี้ยวไม่ได้อะมันบ้าเหรอ
เต่ามันขี่ได้นี่หว่า
แกต้องออกเข้าเกมใหม่ไหมเนี่ย เนี่ยมันเป็น
ลองกดปุ่มแถวๆนั้นใหม่ดูดิ
ทำอะไรลงไป โอเคเราจะใช้วิธีที่น่าเกลียดนะคุณเราจะวิ่งไปใส่มันเรื่อยๆเลยกูจัดไปจัดไป
ต่อยแม่งเรื่อยๆได้แหละ ตัวนี้ได้น่าจะโหด
เราต้องฆ่ามันให้ได้